นะครับหรือท่านนายกเขยเนี่ยครับ ท่านนายกตลอดกาล <laughs> นะครับ ท่านรองนายกครับท่านจุมพลรอบรู้ครับท่านรองนายกอบต.พังแดง ท่านรองโจมเชื้อคำพจน์นะครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงและท่านประธานศิลป์เชื้อคำพจน์นะครับท่านประธานสภา อบต.พังแดงนะครับ และในโอกาสนี้ก็ผมอยากให้ท่านประธานหอการค้าจังหวัดมุกดาหาร ได้พบปะกับพี่น้องนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานหอการค้าครับ
ฮัลโหล ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมชื่อนายการพลเตชะเดชอภิพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเบนนะครับเป็นประธานหอการค้าจังหวัดมุกดาหาร คือวันนี้ เราได้รับมอบหมายจากมูลนิธิ พลตำรวจเอกเภาสารสินเพื่อจะมามอบผ้าห่มให้กับ ทางพี่ๆทุกคนนะครับ คือปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยเราได้มา ทางมูลที่เนี่ยได้มามอบแล้วปีก่อนก็มาใช่ไหมฮะปีก่อนก็มา ครับแล้วก็ เราก็จะกระจายไปเรื่อยๆ ไปตาม หมู่บ้านต่างๆนะครับ ครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาวันนี้ครับก็มาเจอพ่อแม่พี่น้อง หลายคนเลยที่กำลังเดินเข้ามาอยู่ด้วยกันและทุกๆหมู่บ้านเลยครับ ครับยังไงก็ กราบสวัสดีนะครับขอบคุณครับ
คู่มือนี่ผมยังเห็นเสื้อตาอบต.คำแดงบางคนยังใส่อยู่ เกือบจะสัก10 ปีแล้วมั้ง ก็ต้องถือว่า เก็บไว้เนาะเป็นอนุสาวรีย์ว่าครั้งหนึ่งเราเคยใส่เสื้ออบต.พังแดงเจ็ด นะครับ มันก็ถือว่าเป็นระเบียบของทางราชการตอนนี้เนี่ยผมว่าถ้ามีหน่วยงานเอกชนของอย่างท่าน ประธานการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี ที่สุด แล้วผมก็ขอต้อง ขอฝากขอบคุณทางมูลนิธิ คณะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ มีใจกุศล อนุเคราะห์กับผมแม้จะไม่ทั้งตำบล ก็อย่างน้อย200ชีวิตนี้ก็ได้ ก็เท่าทุกไปหลายเติมกันเนาะ